สวัสดีครับ ผมไปเจอโจทย์คณิตศาสตร์แข่งขันนะครับระดับมัธยมต้นมานะครับ ก็เลยอยากมา ทำให้พวกเราดูกัน นะครับ โจทย์บอกว่าจากรูป ABCD นะครับเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ รูปนี้นะสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ พื้นที่ที่แรงเงาเป็นส่วนที่ซ้อนทับกันของรูปสี่เหลี่ยม ABCD กับสามเหลี่ยม EFG นะครับนี่คือสามเหลี่ยม EFG เนาะ อันนี้คือพื้นที่แรงเงาที่เขาพูดถึง นะครับ ซึ่งพื้นที่แรงเงาเนี่ยมีพื้นที่เป็น4ส่วน5ของพื้นที่สามเหลี่ยม EFG แล้วก็เป็น1ส่วน2ของรูปสี่เหลี่ยม ABCD นะครับ แล้วเขาบอกมาว่าพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม EFG เนี่ยเป็น 40 ตารางเซน ให้หาความยาวด้านของรูปสี่เหลี่ยม ABCD นะครับว่าด้านละกี่เซน ตอนแรกผมอ่านโจทย์เนี่ยผมก็งงนะเอ้ยบอกขนาดของพื้นที่ EFG มานะครับ 40 ตารางเซนแล้วยังไงต่อเราจะแกะไปยังไงนะครับ เราจะรู้1ส่วน2คูณฐานคูณสูง เราจะหาด้านไหนฐานด้านไหนสูงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วมันมาซ้อนทับกันเนี่ยมันวางกันมุมยังไงตรงไหนอะไรยังไงเนี่ย จะหายังไงนะครับ พอคิดไปคิดมาอ้าวจริงๆแล้วไม่ต้องใช้นะครับ สามารถแก้ได้โดยที่ไม่ต้องรู้เงื่อนไขพวกนี้ก็ได้นะครับทำยังไงเนาะ เอาที่โจทย์บอกมาเขียนก่อน พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม EFG นะครับเป็น 40 ตารางเซนนะครับ เราก็มาเขียนก่อน EFG เนี่ยนะครับเท่ากับ 40 ตารางเซนติเมตรนะครับ เงื่อนไขที่โจทย์บอกครับเขาบอกว่าพื้นที่แรงเงาเนี่ย นะครับ เป็น4ส่วน5ของพื้นที่รูปสามเหลี่ยม EFG นะครับเราก็มาเขียนก่อน เขียนเป็นสมการนะครับ แรงเงาเนี่ยเท่ากับ4ส่วน5ของคือคูณใช่ไหมครับของพื้นที่ของสามเหลี่ยม EFG โอเค EFG เป็นเท่าไหร่ก็40 ตารางเซนไงก็เอามาใส่ นะครับเราก็จะได้เป็น4ส่วน5นะครับคูณกับ40นะครับอันนี้ก็5ตัดไป5 8 40นะครับเหลือ4คูณ8ได้32ตารางเซนติเมตร นะครับโจทย์บอกอะไรอีกครับบอกว่าแรงเงาเนี่ยพื้นที่แรงเงาเนี่ยเป็น1ส่วน2ของสี่เหลี่ยม ABCD นะครับก็มาเขียนอีก นะครับแรงเงาเป็น1ส่วน2นะครับของคือคูณกับพื้นที่ของ ABCD ใช่ไหมครับพื้นที่แรงเงารู้แล้วนี่32ตารางเซนใช่ไหมครับก็เอามาใส่ตรงนี้32นะครับเท่ากับ1ส่วน2คูณกับ ABCD เราก็จะได้พื้นที่สี่เหลี่ยม ABCD ออกมานะครับเท่ากับ32คูณ2นะครับหรือว่าเท่ากับ64ตารางเซนติเมตรนั่นเอง นะครับจากนั้นเราก็มาย้อนสูตรพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัส นะครับจัตุรัสว่าไงครับ ด้านคูณด้านเนาะ นะครับพื้นที่ได้มา 64 นะครับ เท่ากับด้านคูณด้าน จะหาด้านเดียวทำยังไงครับ ก็ถอด square root นะครับ ความยาวด้านเนี่ยก็เป็น square root ของ 64 ก็ถอดออกมาก็ได้ 8 หน่วยเป็นเซนติเมตรนะครับ ก็เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบข้อคอควาย